สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดหมอมุ่ยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระเจ้าเปิดโลกกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหมอมุ่ยนะครับผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกไปให้พี่น้องสาธุชนได้ดูได้ชมกันทางคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดหมอมุ่ยนะครับ ตำบลละหาร อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทเช่นเคย อาจารย์หญิงเป็นผู้นำพา อาจารย์นัทเป็นผู้บรรยายครับ สำหรับรายการพรหมวิหารสี่ตามมาได้บุญก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวัด และสถานที่ต่างๆ ให้กับท่านสาธุชนได้ดูได้ชมกันทางช่อง YouTube ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple นะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ บรรยากาศดีท้องฟ้า พอสดใสนะครับ องค์หลวงพ่อสมหวัง สีเหลืองทองงามอลามเลยนะครับ สะดุดตาจริงๆ งดงามมากนะครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ทำบุญไหว้พระกับสถานที่ของวัดหมอมุ้ยนี้เป็นประจำนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องประชาชนจะเดินทางมากันเยอะเลย ยังไงก็ 10 วันนาทีนะครับ เกือบ 10 วันนาทีนี้ก็ติดตามกันให้จบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมานะครับ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เราย้อนกลับมาคราวนี้รู้สึกว่าทางวัดมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากเลยนะครับ หลาย ๆ อย่างก็สำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็องค์หลวงพ่อสมหวัง บริเวณชั้นบนนะครับคดรอบๆ ก็สำเร็จเรียบร้อยสวยงามมากนะครับ วันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีความภูมิใจนะครับ หลังจากที่เรานำเสนอและเผยแผ่ออกไปหลายต่อหลายคลิป ก็ผ่านสายตาพี่น้องประชาชนดูกันอย่างมากมายนะครับ เสร็จแล้วก็ติดตามกันมาที่วัดนี้มาไหว้พระมาทำบุญนะครับ มาทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์หรือว่า อาจจะ มานำอาหารมาเลี้ยงปลานะครับ เป็นปลาคาร์ปลาสีสวยงามมากเลยนะครับ เรามาครั้งแรกปลายังตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับ ตัวนิดเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ ตัวละ2โล3โล2ตัวโล3ตัวโลเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ปลามากมายเลยนะครับ เราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและพี่น้องสาธุชนที่ ชอบทำบุญตามวัดนะครับถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาที่ วัดหมอมุ่ยตำบลละหารนะครับ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองวันนี้ เราสองคนก็มาเพื่อเป็นการ เผยแผ่เป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมนะครับ ชมเสร็จแล้วก็มีโอกาสนะครับ ชมเสร็จแล้วถ้ามีโอกาสนะครับก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่นี่นะครับก็ นานๆจะมากันครั้งหนึ่งก็แลดูแปลกตาขึ้นเยอะนะครับ เราก็อยากจะขอชวนเชิญพี่น้องสาธุชนที่ชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสผ่านมาจังหวัดระยองเมื่อไหร่นะครับ ก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวัน สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระเจ้าเปิดโลกนะครับแล้วก็หลวงพ่อพุทธชินราชซึ่งเป็นองค์พระประธานประดิษฐานอยู่ในอุโบสถนี้นะครับงดงามมากเลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อ พุทธชินราชนี้นะครับ แต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา สักการะบูชากราบไหว้กันไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วยิ่งเป็นพระเจ้าเปิดโลกนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ เป็นในลักษณะ ไม้แกะสลักนะครับสวยงามมากและก็งดงามมาก เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและสาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวจังหวัดระยองแล้วเลยเข้ามาที่วัดหมอมุ่ยนี้นะครับสำหรับวัดหมอมุ่ยนี้ก็มีทางเข้ามาจากทางปากแพรกนะครับ ระยะทางไม่กี่กิโลถึงวัดนะครับทางสะดวกสบายเลย เรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยเหลือวัดเป็นการช่วยพระศาสนาของเรานี้หรือว่าเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงพระศาสนาจะลุงพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับเวลาที่ยังเหลืออยู่ขยันสร้างบุญทำกุศลกันนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม เพราะว่าคนเรานี้ทุกวันนี้ชีวิตของคนเรานี้ไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนเลยนะครับ ไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนมิฉะนั้นเวลาที่ยังเหลืออยู่สร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆนะครับ เราเว้นกรรมทำความดีความดีนี้ทำแล้วไม่ไปไหนเลยนะครับจะอยู่กับเราไปตลอด สำหรับช่วงนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธเจ้าเปิดโลกแล้วนะครับ นี่นะครับองค์ยืนอยู่ด้านหน้าด้านล่างเนี่ยนะครับ งดงามมากเลยนะครับ แล้วก็องค์หลวงพ่อพุทธชินราชนี้ก็งดงามอย่างมากๆเลยนะครับประดิษฐานอยู่ที่ อุโบสถแห่งนี้เป็นองค์พระประธานตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อสมหวัง ก็อยู่ชั้นล่างนะครับหลวงพ่อสมหวังอยู่ชั้นบน สำหรับผู้ชมที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ ถ้ายังไม่มีโอกาสเดินทางมานะครับก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาในคลิปก็แล้วกันนะครับถ้ามีโอกาส แล้วก็มากันนะครับมาร่วมบุญกับทางวัดทำบุญปิดทองพระเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยๆเราเชื่อเหลือเกินว่าการสร้างบุญทำกุศลในครั้งนี้ ทุกๆคนทุกๆท่านก็ต้องได้รับบุญเหมือนกันหมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามดูในคลิปของเราอยู่ก็ขอให้ท่าน เจริญรุ่งเรืองในชีวิตร่ำรวยร่ำรวยนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ อาจารย์หญิงบอกว่าเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่นะครับก็ขอให้รวยทุกคนเลยนะครับอวยพรให้เสร็จไม่เป็นไรครับเราก็บอกว่า ให้ทุกๆคนร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ นี่ก็คือชุดถวายสังฆทานตรงนี้ก็เป็น ปลาตัวเล็กๆนะครับเป็นการปล่อยปลาปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัย เป็นความเชื่อที่มีกันมาตั้งแต่สมัยครั้งโบราณตรงนี้ก็เป็นเรือไม้ตะเคียนอายุ100 กว่าปีนะครับ เก่าแก่มากเลยนะครับเป็นเรือขุด ก็ได้โชคได้ลาภจากตรงนี้กันไปเยอะแยะ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณศาลาให้อาหารปลาแล้วนะครับ วันนี้ปลายังไม่ได้กินอาหารปลาจึงขึ้นไม่เยอะนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวัดหมอมุ้ยนี้ไม่มีอะไรมากหลักๆเลยก็มีหลวงพ่อสมหวังศักดิ์สิทธิ์มีปู่ท้าวเวสสุวรรณมีพญาครุฑมีพระศิวลี แล้วก็มีพระพุทธเจ้าเปิดโลกที่อยู่ในอุโบสถแล้วก็มีองค์พระประธานนะครับ แล้วก็บริเวณวิหารพระก็มีพระแก้วมรกตนะครับ แล้วก็มี ที่ให้ปลานะครับ แล้วก็มีบริเวณสถานที่ด้านล่างหลังศาลาลงไปก็เป็นที่ให้อาหารปลานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อสมหวังนะครับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลยนะครับสักครู่หนึ่ง สำหรับหลวงพ่อสมหวังนี้ครั้งแรกที่เรามานั้นก็ยังสร้างไม่สำเร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จยังอีกมากมายเลยนะครับ เพิ่งจะเริ่มก่อสร้างหลังจากที่เรานำเสนอเผยแผ่ออกไปทางช่อง YouTube ก็มีพี่น้องประชาชนได้ติดตามได้ดูได้ชมกันอย่างมากมายนะครับแล้วก็เดินทางเข้ามาในวัดมาร่วมทำบุญกับทางวัดจนในที่สุดใช้เวลาไม่นานเลยนะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบ นี่แหละครับคือแรงศรัทธาแรงศรัทธาคือมาจากความเชื่อ ความเชื่อก็มาจากแรงศรัทธาก็กลับกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นปลาสวยนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ให้ ตรงนี้ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับถ้าให้อาหารนี่ปลาจะขึ้นนับเป็นพันเป็นหมื่นตัวเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ เข้ามาค่อนช่วงท้ายรายการแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะอำลาพาจากกันไป สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ ไม่เจ็บไม่จน ถูกใจแล้วก็ช่วยแชร์กันต่อด้วยนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือว่าช่วยเหลือพระศาสนาของเรานี้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัท ก็ มาที่วัดหมอมุ้ยนะครับมาเพื่อนำเสนอเพื่อการเผยแผ่ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่รายการพรหมวิหารสี่ตามมาได้บุญก็จะอำลาพาจากไปก่อนนะครับ วันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัท ก็นำพาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วัดหมอมุ่ย จนครบกับเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป ก่อนที่เราจะอำลาพาจากกันไปก็ขอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะครับ เดินทางมาที่วัดหมอมุ่ยมาทำบุญกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ